นายกเนี่ยไปกราบพระด้วยนะฮะ นี่ฮะภาพนี้พระปัญญาวชิระโมรีนะฮะ พระโซลาเซลล์อ่ะพูดง่ายๆนี่ท่านนายกไปอุบลไงเมื่อวานนี้
ค่ะ
ในแฟนเพจพระปัญญาวชิระโมรีเนี่ย ก็เล่าเรื่องไว้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
พระไม่ทิ้งโยมคือเห็นน้ำท่วมอ่ะ
อืม
นะก็
ทางท่านก็มีการ
ทำหน้าที่
เอ่อ รับบริจาคนะ
นะ
ญาติโยมก็นำข้าวสารไปบริจาค แล้วท่านก็จะเอาไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะนะ
ครับ
ค่ะ เอาไปทำโรงครัว
นายกรัฐมนตรีมาเยี่ยมเยือนพี่น้องชาววารินชำราบ
ค่ะ
ซึ่งเป็นศูนย์ใหญ่แล้วแวะเข้ามาสอบถามสารทุกข์สุขดิบวัดป่าศรีแสงธรรม ชาวบ้านแถบนี้เป็นยังไงบ้างวัดเป็นยังไงบ้างก็เลยตอบท่านนายกว่า ไม่มีปัญหาแถบนี้เนี่ยมีโคกหนองนากับธนาคารน้ำใต้ดินพึ่งพาตนเองได้แต่ชาวบ้านในพื้นที่ก็เดือดร้อน
ค่ะ
นะก็เลยทำทุกอย่างเท่าที่จะแบ่งปันกันได้ ก็ตั้งเป็นกองแล้วก็จะเอาออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะฮะ นี่คือประโยชน์ของโคกหนองนาธนาคารน้ำใต้ดิน
ค่ะ
แต่พี่น้องรอบนอกที่เดือดร้อนเนี่ยทางวัดเนี่ยก็จะออกไปช่วยเหลือด้วยนะฮะ
มีถุงยังชีพ แล้วก็มีข้าวสารเอาไปทำเป็นโรงครัวนะคะ
อ่า แล้วที่เห็นเมื่อสักครู่ที่นายกกราบเนี่ยนะฮะก็เป็นภาพที่ชื่นใจนะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเห็นผู้หลักผู้ใหญ่กราบพระนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ทางแฟนเพจของพระปัญญาวชิระโมลีเนี่ยก็เล่านะฮะเห็นสถานการณ์แล้ว อยู่เฉยไม่ได้อีกต่อไป
ค่ะ
นะฮะ ก็ลงใน เฟซบุ๊ก เอาไว้ด้วยภาพสถานการณ์นี้ฮะ
อืม
ชาวบ้านเดือดร้อนนะ
ค่ะ
ในพื้นที่ต่างๆนะก็เลยตัดสินใจนะเตรียมหาของมาเพิ่มเป็นถุงยังชีพแล้วก็เอาไปแจกจ่ายนะฮะวัดต้องเป็นที่พึ่งทั้งยามทุกข์และยามปกติวัดเป็นทุกอย่างของชุมชนแฮชแท็กพระไม่ทิ้งโยม
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหม
ตอนนี้ขยายวงกว้างนะ น้ำที่อุบลนะนะ
พระปัญญาวชิระโมรีนี่คือใครถ้าไปดูในคลิปนี้นะฮะ ในเพจ Buddha Space นะทำคลิปเอาไว้เนี่ย
ไฟประมาณสองหมื่นบาท
นะฮะ
ถ้าปล่อยเต็มที่เนี่ยค่าไฟอยู่สี่สิบบาท
คือแนะนำง่ายๆเลยนะ นะ
มันเป็นอย่างที่
แสงแห่งธรรมโคกอีโดยวัลเล่
โลกตะลึงเลยว่า ทำง่ายๆแบบเนี้ย
นี่เดี๋ยวท่านนี้แหละนะ
ค่ะ
นี่คือโรงเรียนที่จ่ายค่าไฟ
เดี๋ยวลองดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นนะฮะ
ถ้าปิดระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยตอนเนี้ยค่าไฟประมาณ สองหมื่น บาท ถ้าปล่อยเต็มที่เนี่ยค่าไฟอยู่สี่สิบบาท มันเป็นอย่างที่โลกตะลึงเลยว่าเอ้าทำง่ายๆแบบเนี้ย
นี่คือโรงเรียนที่จ่ายค่าไฟเพียง สี่สิบ บาท เพราะใช้โซล่าเซลล์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คิดค้นโดยพระ
อาตมาพระปัญญาวชิระโมลี เจ้าอาวาสวัดป่าศรีแสงธรรมหรือที่เขารู้จักในนามว่าโรงเรียนเสียดายแดด
อ่านี่เป็นบางส่วนบางตอนของคลิปในแฟนเพจ Buddha Space นะฮะใครสนใจไปดูฉบับ
ค่ะ
การ
เต็มได้โรงเรียนเสียดายแดดฮะ
การซอยเหลือ
<chuckles>
แบ่ง
<laughs> ผลิตไฟฟ้า
ก็
แล้วเนี่ยท่านนายกเนี่ย
มาตั้งแต่ ที่ญาติโยมมาทำบุญมาบริจาคให้อยู่ที่
ก็ลงไปสนับสนุน
ค่ะ
จังใด
เห็นไหมที่มีถนนถนนอะไรคนก็ไปดูงานเยอะเลยช่วงนี้
อืม
มาคิดว่างานดีๆ
ใช่
แล้วพอเกิดน้ำท่วม
ของ การให้ทุนการศึกษาถ้าเฮามาเฮ็ด
นะพระก็ ไม่ทิ้งโยม
โรงเรียนสิดีบ่
ค่ะ
นะเมื่อวานนี้นายกลงไปพื้นที่ก็ไปกราบด้วยนะฮะ
ให้ทุนการศึกษา หลายแสนแต่ว่า
เอาส่วนเรื่องการเมืองทีนี้ พรรคเล็กขยับหนีตาย